น้ำวาล์วนี่ วาล์วหน้า 40 ออกสองวาล์วท่านผู้ชม ออกสองวาล์ว แฮงเต็มที่เลย เต็มที่ นี่สูบมาจากแม่น้ำชี ชลประทานระบบท่อ ออกหน้า 40 40 สองวาล์ว ใหญ่ ออกใหญ่เลย ออกหลายพร้อม ออกหลายพร้อมท่านผู้ชม ออกหลาย ตามเลย ไปเลย